สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งด้วยกันในเรื่องการสำแดงพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันเพื่อเตรียมใจสำหรับการศึกษาพระวจนะครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกที่จะเปิดเผยพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดดวงตาฝ่ายจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อจะได้เห็นพระเกียรติสิริของพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชูและสรรเสริญพระเกียรติสิริของพระองค์เสมอไป กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในสื่อสังคมออนไลน์ผมได้เห็นบทความในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง กล่าวคือผู้คนมากมายพยายามหาหลักฐานเพื่อมายืนยันความคิดของตนเองว่าพระเยซูไม่ได้ทรงเป็นพระเจ้าหรือแม้แต่พระองค์ไม่ได้ทรงมีตัวตนอยู่จริง อย่างไรก็ตามผู้เชื่อแท้ต่างก็แน่ใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและทรงดำรงอยู่จริงในประวัติศาสตร์อีกทั้งยังทรงพระชนอยู่ในวันนี้และจะเสด็จกลับมาในอนาคตด้วย บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การนมัสการพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชูและส่วนที่สองการเป็นพยานถึงพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ข้อความสำคัญคือ พระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชูทรงสมควรได้รับการสรรเสริญ ส่วนที่หนึ่ง การนมัสการพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ประเด็นที่หนึ่งคือการเปิดเผยเกี่ยวกับพระคริสต์ อัครทูตยอห์นเริ่มต้นพระธรรมวิวรณ์ด้วยข้อความว่า นี่คือการสำแดงของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเจ้าประทานแก่พระองค์เพื่อแสดงให้บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เห็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้า พระธรรมเล่มนี้เป็นทั้งการสำแดงจากพระเยซูคริสต์และการสำแดงเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นทั้งต้นกำเนิดของข้อความและเนื้อหาของข้อความ พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางของพระธรรมวิวรณ์ พระเจ้าประทานการสำแดงนี้เพื่อประโยชน์ของผู้รับใช้ของพระองค์โดยตั้งพระทัยที่จะแสดงให้ประชากรของพระองค์เห็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้าเพื่อทรงเตรียมพวกเขาสำหรับอนาคต พระองค์ทรงให้ทูตสวรรค์ของพระองค์ไปสำแดงแก่ยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นยืนยันทุกอย่างที่ท่านเห็นคือพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานเรื่องพระเยซูคริสต์ เส้นทางของการสื่อสารคือจากพระเจ้าไปยังพระเยซู ทูตสวรรค์ อัครทูตยอห์นและผู้รับใช้ของพระเจ้าตามลำดับ เส้นทางนี้เน้นย้ำว่าข้อความดังกล่าวเชื่อถือได้เพราะมาจากพระเจ้าพระองค์เองผู้ทรงเป็นแหล่งความจริงสูงสุด ดังที่พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยหกสิบกล่าวว่าพระวจนะของพระองค์ทุกคำเป็นความจริง และดังที่พระเยซูตรัสในพระกิตติคุณยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดว่าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง นอกจากนี้พระเจ้ายังทรงสัญญาว่าความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านคำพยากรณ์นี้และความสุขมีแก่ผู้ที่ฟังแล้วจดจำใส่ใจในสิ่งที่เขียนไว้เพราะเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระวจนะของพระเจ้าให้มุมมองการปลอบใจการนำทางและความช่วยเหลือที่แท้จริงในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นเราจึงไม่ควรเพียงแค่อ่านและฟังพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น แต่เราต้องนำพระวจนะของพระองค์มาจดจำใส่ใจด้วยซึ่งหมายถึงการเข้าใจพร้อมกับการนำความจริงนั้นไปใช้ รวมถึงการนำความจริงดังกล่าวเข้าสู่จิตใจของตนเองในรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ขอให้เราหมั่นจดจำใส่ใจในพระวจนะเพราะเวลาแห่งการเสด็จกลับมาของพระเยซูใกล้เข้ามาแล้ว หากเราทำเช่นนั้นความสุขก็จะเป็นของเรา ซึ่งความสุขในที่นี้ครอบคลุมถึงความสุขทางจิตใจหรือความเจริญรุ่งเรืองและความสุขทางจิตวิญญาณหรือความโปรดปรานจากพระเจ้า ผู้ที่ศึกษาพระธรรมวิวรณ์ด้วยความตั้งใจจะมีความสุขผ่านทางการได้ใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้นหรือการได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเยซูพร้อมกับการเสด็จกลับมาของพระองค์อย่างมีชัยชนะ จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้ายอห์นถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดในแคว้นเอเชีย ขอพระคุณและสันติสุขมีแก่ท่านทั้งหลายจากพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและดำรงอยู่ในอดีตและจะเสด็จมา และจากวิญญาณทั้งเจ็ดหน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพยานที่สัตย์ซื่อเป็นคนแรกที่เป็นขึ้นมาจากตายและเป็นผู้ปกครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายของโลก หลังจากทักทายคริสตจักรทั้งเจ็ดในเอเชียไมเนอร์แล้วอัครทูตยอห์นได้กล่าวถึงพระตรีเอกภาพทั้งสามพระภาคได้แก่พระบิดาพระวิญญาณและพระเยซูคริสต์ อัครทูตยอห์นกล่าวถึงพระบิดาว่าพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและดำรงอยู่ในอดีตและจะเสด็จมา พระองค์ทรงเป็นแหล่งที่มาของพระคุณและสันติภาพ พระองค์ทรงเป็นองค์นิรันดร์ การดำรงอยู่ของพระองค์ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด อัครทูตยอห์นกล่าวเช่นนี้เพื่อเตือนคริสเตียนยุคแรกที่กำลังถูกข่มเหงว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจเหนือประวัติศาสตร์และจะเสด็จกลับมาเพื่อทรงแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นอัครทูตยอห์นก็กล่าวถึงวิญญาณทั้งเจ็ดที่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้าซึ่งน่าจะหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยตัวเลขเจ็ดชี้ถึงความสมบูรณ์แบบและความครบถ้วนของพระวิญญาณ พระวิญญาณทรงมีส่วนในคำทักทายและข้อความที่ส่งไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ดด้วย สุดท้ายอัครทูตยอห์นกล่าวถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพยานที่สัตย์ซื่อเป็นคนแรกที่เป็นขึ้นมาจากตายและเป็นผู้ปกครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายของโลก พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง พระองค์ไม่ทรงถูกจำกัดด้วยเวลาและทรงมีความรู้ที่ไม่จำกัดเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างและทุกที่ พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจในการกำหนดและการกล่าวความจริง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีฤทธิอำนาจที่ไม่จำกัดในการบรรลุทุกสิ่งตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วย ประเด็นที่สองคือเหตุผลในการนมัสการพระคริสต์ แด่พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายและได้ทรงให้เราพ้นจากบาปของเราโดยพระโลหิตของพระองค์ อัครทูตยอห์นเน้นย้ำถึงความรักอันเหลือเชื่อของพระเยซูผู้ได้ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราผ่านทางพระโลหิตของพระองค์ โดยความรักอันลึกซึ้งนี้พระเยซูทรงหลั่งพระโลหิตบนไม้กางเขนและทรงสละพระชนชีพของพระองค์เป็นค่าไถ่บาปของเราเพื่อทุกคนที่เชื่อวางใจและต้อนรับพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์ ในฐานะบุตรหัวปีจากความตายพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกของผู้ที่ฟื้นคืนชีพโดยความเชื่อในพระองค์และในที่สุดทุกชีวิตจะคุกเข่าลงและทุกลิ้นจะสารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ครอบครองเหนือกษัตริย์ทั้งหลายบนโลก และได้ทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตเพื่อรับใช้พระเจ้าและพระบิดาของพระองค์ เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าต่อผู้คน และเป็นตัวแทนของผู้คนต่อพระเจ้า ความจริงเหล่านี้นำอัครทูตยอห์นไปสู่การนมัสการอย่างฉับพลันว่า ขอพระเกียรติสิริและฤทธิอำนาจมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ดูเถิดพระองค์กำลังเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและทุกนัยน์ตาจะเห็นพระองค์แม้กระทั่งคนเหล่านั้นที่ได้แทงพระองค์และประชาชาติทั้งมวลทั่วโลกจะเศร้าโศกเนื่องด้วยพระองค์และจะเป็นไปเช่นนั้นอาเมน การเสด็จกลับมาของพระคริสต์จะเป็นสากลและปฏิเสธไม่ได้ การเสด็จกลับมาของพระเยซูอย่างแน่นอนสัญญาถึงความหวังและชัยชนะครั้งสุดท้ายของความยุติธรรมและความชอบธรรม ถึงแม้ตามตัวอักษรแล้ว ชาวโรมันเป็นผู้ที่ได้แทงพระเยซู และผู้นำชาวยิวเป็นผู้ที่ได้สมคบกันเพื่อให้พระองค์ทรงถูกตรึงกางเขน แต่ประชาชาติทั้งมวลก็ได้มีส่วนในการแทงพระเยซูด้วยบาปของตนเอง ซึ่งทำให้พระองค์ต้องทรงถูกตรึงกางเขนแทนที่พวกเขา พระเจ้าพระบิดาเต็มพระทัยที่จะแทงพระบุตรของพระองค์ เพื่อทรงยื่นเสนอพระบุตรเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป อย่างไรก็ตาม ประชาชาติทั้งมวลทั่วโลกจะเศร้าโศก เพราะจะมีการพิพากษาตกลงบนทุกคนที่ปฏิเสธการเสียสละเพื่อการไถ่บาปของพระเยซู โดยการแยกออกจากพระเจ้าตลอดไป และการพิพากษาด้วยพระพิโรธของพระเจ้าจะนำมาซึ่งการคร่ำครวญอย่างแพร่หลาย พระเจ้าผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกา ผู้ดำรงอยู่ในปัจจุบันและดำรงอยู่ในอดีตและจะเสด็จมา เราคือองค์ทรงฤทธิ์ พระเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด องค์นิรันดร์และองค์ทรงฤทธิ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพระองค์ หลักการที่หนึ่ง การพบกับพระคริสต์ผลักดันให้เราตอบสนองด้วยการนมัสการ เมื่อเราพบกับพระคริสต์อย่างแท้จริง เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพยานที่สัตย์ซื่อ ทรงเป็นผู้ปกครองกษัตริย์ทั้งหลาย และทรงเป็นผู้ที่รักและไถ่เรา แล้วเราก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตอบสนองด้วยการนมัสการได้เลย ซึ่งแท้จริงแล้ว การนมัสการเป็นมากกว่าการร้องเพลงหรือพิธีกรรมทางศาสนา เพราะการนมัสการเป็นท่าทีแห่งการเคารพยำเกรงและการถ่อมใจต่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ การนมัสการเกิดขึ้นเมื่อเราละทิ้งความภาคภูมิใจของตนเอง ยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้าเหนือชีวิต และดำเนินชีวิตโดยตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ การพบกับพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ท้าทายความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับการนมัสการอย่างไร คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในภาคปฏิบัติได้บ้างในสัปดาห์นี้ เพื่อปรับชีวิตของคุณให้สอดคล้องมากยิ่งขึ้นกับพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ส่วนที่สอง การเป็นพยานถึงพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ประเด็นที่หนึ่งคือพระบัญชาให้เป็นพยาน ข้าพเจ้ายอห์นผู้เป็นพี่น้องและเพื่อนของท่าน ผู้ร่วมในการทนทุกข์และร่วมในอาณาจักร และในการอดทนอดกลั้นทั้งหมดซึ่งเกิดขึ้นกับเราในพระเยซู ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัตมอส เพราะประกาศพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานเรื่องพระเยซู เชื่อกันว่าจักรพรรดิโดมิเทียนแห่งอาณาจักรโรมันได้เนรเทศอัครทูตยอห์นไปยังเกาะขนาดเล็กซึ่งเป็นภูเขาไฟและเต็มไปด้วยหินแห่งนี้ เกาะปัตมอสมีขนาดประมาณ สิบหกคูณเก้า กิโลเมตร ห่างจากชายฝั่งเอเชียไมเนอร์ซึ่งเป็นประเทศตุรกีหรือทูเคียในปัจจุบันประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ในพระคัมภีร์มีตัวอย่างมากมายของผู้คนที่ต้องทนทุกข์เพราะความเชื่อ แม้ในวันนี้หลายคนก็กำลังเผชิญกับการข่มเหงอย่างรุนแรงและเผชิญกับการเป็นมรณะสักขีเพราะยืนหยัดเพื่อข่าวประเสริฐ บางคนต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากและการปฏิเสธภายในครอบครัวของตนเอง ซึ่งเราสามารถแสดงความรักต่อพี่น้องเหล่านี้ด้วยการอธิษฐานเผื่อ การหนุนใจ และการตอบสนองความต้องการในรูปแบบต่างๆ อัครทูตยอห์นบันทึกว่าในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าอยู่ในพระวิญญาณ และได้ยินเสียงคล้ายเสียงแตรดังก้องขึ้นด้านหลังข้าพเจ้า กล่าวว่า จงเขียนสิ่งที่เห็นลงในหนังสือม้วน และส่งไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ด ประเด็นที่สองคือ พระลักษณะของพระคริสต์ หลังจากได้ยินพระดำรัสของพระคริสต์ อัครทูตยอห์นก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเหลียวมาดูว่าใครพูดกับข้าพเจ้า และเมื่อหันมาข้าพเจ้าเห็นคันประทีปทองคำเจ็ดคัน ท่ามกลางคันประทีปเหล่านั้นมีผู้หนึ่งเหมือนบุตรมนุษย์ คันประทีปในที่นี้เป็นตัวแทนของคริสตจักรทั้งเจ็ด ส่วนคำว่าบุตรมนุษย์เป็นการอ้างอิงถึงพระบุคคลของพระเมสสิยาในพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดข้อสิบสาม ซึ่งหมายถึงพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาตามพระสัญญา ในพระกิตติคุณมัทธิว พระเยซูทรงเรียกพระองค์เองว่าบุตรมนุษย์ เพื่อทรงเน้นย้ำสิทธิอำนาจของพระองค์ในการยกโทษบาป และพระองค์ได้ตรัสว่าบุตรมนุษย์จะประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ขององค์ทรงฤทธิ์ และจะเสด็จมาบนหมู่เมฆในท้องฟ้าด้วยเดชานุภาพและพระเกียรติสิริอันยิ่งใหญ่ อัครทูตยอห์นได้อธิบายภาพที่งดงามของพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชูว่า ทรงฉลองพระองค์ยาวกรอมพระบาทและมีแถบทองคำคาดรอบพระอุระ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิอำนาจและฐานะปุโรหิต พระเศียรและพระเกศาของพระองค์ขาวเหมือนสำลี ขาวดุจหิมะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และพระปัญญา พระเนตรของพระองค์ดั่งเปลวไฟช่วงโชติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระปัญญาที่หลักแหลมและการพิพากษาของพระองค์ พระบาทของพระองค์ราวกับทองสำริดสุกปลั่งในเบ้าหลอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความมั่นคง พระสุรเสียงของพระองค์ดุจเสียงน้ำเชี่ยวกราก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฤทธิอำนาจและสิทธิอำนาจของพระองค์ ทรงถือดาวเจ็ดดวงไว้ในพระหัตถ์ขวา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมของพระองค์เหนือคริสตจักร มีดาบสองคมออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระดำรัสของพระองค์ที่มีสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจฝ่ายจิตวิญญาณ พระพักตร์ของพระองค์ประหนึ่งดวงตะวันฉายแสงเจิดจ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจิดจรัสอันยิ่งใหญ่และไม่สามารถบรรยายได้ของพระองค์ อัครทูตยอห์นเห็นนิมิตอันรุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่ของพระคริสต์ที่คืนพระชน ซึ่งพระเกียรติสิริของพระองค์ไม่สามารถได้รับการอธิบายได้อย่างเพียงพอ อัครทูตยอห์นได้กล่าวถึงปฏิกิริยาของเขาต่อนิมิตที่เขาเห็นว่า เมื่อเห็นพระองค์ข้าพเจ้าก็ล้มลงแทบพระบาทเสมือนกับตายแล้ว ด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นไปด้วยความยิ่งใหญ่และความงดงามของพระเยซู อัครทูตยอห์นจึงทรุดตัวลงต่อความยิ่งใหญ่นั้นโดยทันทีตามสัญชาตญาณ เมื่อเราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่และฤทธิอำนาจของพระเจ้าเท่านั้น เราจึงจะสามารถมีท่าทีที่อ่อนน้อมและพึ่งพาพระผู้สร้างได้อย่างเหมาะสม พระเจ้าทรงสูงส่งกว่าเราในทุกหนทาง จากนั้นพระองค์ทรงวางพระหัตถ์ขวาบนข้าพเจ้าและตรัสว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย เราเป็นองค์ผู้ดำรงชีวิตอยู่ เราตายแล้ว และดูเถิดเรายังมีชีวิตอยู่สืบๆไปเป็นนิจ และเราถือกุญแจแห่งความตายและแดนมรณา พระเยซูทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างและผู้รักษาชีวิต พระองค์เคยสิ้นพระชนม์แต่ได้คืนพระชนและทรงพระชนอยู่สืบๆไปเป็นนิจ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงถือกุญแจแห่งความตายและแดนมรณา พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือบาป ซาตานและความตาย ประเด็นที่สามคือการเน้นย้ำถึงพระบัญชาให้เป็นพยาน พระเยซูตรัสต่อไปว่า ฉะนั้นจงเขียนสิ่งที่เจ้าได้เห็น สิ่งที่เป็นอยู่ขณะนี้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า ความล้ำลึกของดาวเจ็ดดวงที่เจ้าเห็นอยู่ในมือขวาของเรา และความล้ำลึกของคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดมีดังนี้ ดาวเจ็ดดวงคือทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรทั้งเจ็ด และคันประทีปเจ็ดคันคือคริสตจักรทั้งเจ็ด การมอบหมายหน้าที่นี้ทำให้อัครทูตยอห์นบันทึกพระธรรมวิวรณ์ขึ้นมา หลักการที่สอง การมีมุมมองที่ถูกต้องต่อพระคริสต์ผลักดันให้เราเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ เมื่อเรามองเห็นพระคริสต์ดังที่พระองค์ทรงเป็นอย่างแท้จริง กล่าวคือ พระเจ้าผู้ทรงได้รับการเชิดชู ทรงมีชัยชนะ และทรงครอบครองอยู่นั้น เราก็จะได้รับมุมมองที่ถูกต้องว่า การต่อสู้ดิ้นรนและความยากลำบากของเราเป็นเพียงสิ่งที่ชั่วคราว แต่ชัยชนะของพระองค์เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ มุมมองเช่นนี้จะเพิ่มความอดทนให้กับเรา และกระตุ้นให้เราเป็นพยานเพื่อพระองค์อย่างกล้าหาญแม้ในยามยากลำบาก เราจะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ เพราะเรารู้ว่าพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ทรงเป็นความหวังและกำลังของเรา การมองเห็นพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชูและมีชัยชนะ ส่งผลต่อมุมมองของคุณเกี่ยวกับความทุกข์ยากอย่างไร คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดในภาคปฏิบัติได้บ้างในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นพยานที่ซื่อสัตย์มากยิ่งขึ้นสำหรับพระเกียรติสิริของพระคริสต์ ยอห์นบันทึกพระเกียรติสิริของพระคริสต์ตามนิมิตที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่ท่าน ข้อความสำคัญคือ พระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ทรงสมควรได้รับการสรรเสริญ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเกียรติสิริ ขอบคุณพระองค์สำหรับการสำแดงพระคริสต์ผู้ทรงได้รับการเชิดชู ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนมัสการพระคริสต์อย่างถูกต้อง และเป็นพยานถึงพระองค์อย่างซื่อสัตย์ พร้อมกันนี้ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยึดมั่นในพระวจนะของพระคริสต์และดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ